ทุกคนก็เต็มที่มากๆครับ
เต็มที่ไหมครับ
พูดกันได้เลยนะพูดกันได้เลยอ่ะ
คนเดียวเลยเหรอ
ระวังขนมิ้นเข้าคอครับไม่อกี้จะเข้าปาก
แต่วันนี้ก็สีดำก็ชนะครับแค่นั้นแหละ
จริงๆทุกทีมนะครับ
แค่4 ลูกเท่านั้นแหละ
คิดดีๆนะคิดดีๆชนะแค่วันนี้นั่นแหละชนะแค่วันนี้
สีอะไรเนี่ยสีฟ้าพี่สื่ออยากถามอะไรน้องๆครับถามเลยอ่ะเริ่ม
อ้าวเงียบ
ครั้งแรกเลย
สนุกมาก
เต้นฮะใช่ครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าครับจริงๆทุกคนไม่รู้กติกามากกว่าครับ ครับ enjoy เน้น enjoy ครับ
ใครเป็น MVP บ้างเนี่ย
สี
เกมครับ
เป็นยังไงบ้างไม่ยากครับดูจากบัตร
มีประสบการณ์
ครับผมก็ ครับผมถามอะไรนะครับ
รู้สึกไงที่ได้เป็น man
รู้สึกยังไงรู้สึกยังไง
อย่างแรกรู้สึกว่ารวยขึ้นแน่นอน ก็มีเงินครับ แล้วก็รู้สึกดีครับจริงๆมันเป็นเพราะพลังเราที่เราอยากจะปล่อยอยู่แล้ว แล้วก็พลังทีมด้วย
เก็บกดมาจากบ้านเปล่า
เก็บกดครับจริงๆก็อยากเต็มที่ครับจริงๆก็เล่นครั้งแรกเหมือนกันแต่โชคดีที่มีพื้นฐานแบบบ้านบ้างอะไรเงี้ย
เฮ้ยขิงนี่หว่าขิงนี่หว่า
จากแรกเลย
พูดเก่งเลยอ่ะ
นะครับก็เต็มที่ครับพูดอะไรก็ได้แล้วตอนนี้ วันนี้ครับเต็มที่มากๆครับสนุกมาก
พี่หมอแล้วครับพี่หมอ
หมอ
หันหน้ามาทางนี้
ประกอบนะครับ
The แบกเลยคนนี้ครับ the แบก
ต้องบอกว่าเหนื่อย แต่ว่าเพื่อนๆพยายามแล้วเราก็เล่นกันสนุกสนุกจริงๆ แล้วก็ทุกอย่างที่ได้มาเดี๋ยวเราก็มาแบ่งๆกันทั้งหมด
200 พอดี
ทีมสีฟ้าทีมสีฟ้า
สีดำอยากแชร์ไหมสีดำอยากแชร์ไหม
รวมกันเราหารหมดเลย
ถามเขาก่อน
ครับก็ จริงๆแล้ว MVP นี้ได้มาจากเพื่อนร่วมทีมทุกคนเลยนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยตั้งแต่โกกองหลังกองกลางส่งให้มีส่วนหมดเลยครับ
มาพูดหล่อจังเลยอ่ะ
ก็ชนะแล้วครับ ก็จริงๆแล้ว มันอยู่ที่ power ของทุกคนเลยนะครับก็จริงๆน้ำเงินก็ปล่อยพลังมาให้หมดก็ต้องขอบคุณทีมสีน้ำเงินด้วยนะครับที่แบบอ่อนให้อะไรอย่างเงี้ย
รู้จริงว่ะรู้จริงรู้จริงพูดถูก
ก็แบบจริงๆแล้ววันนี้ทุกคนอ่ะตั้งใจหมดครับทุกคนไม่เคยเล่นโปโลน้ำแต่ทุกคนให้ความสนุกสนาน enjoy กันแบบทุกคนเลยผลัดกันลงหมดก็มีบางคนบาดเจ็บ แต่ก็ยังเต็มที่ในการเชียร์เพื่อนๆครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยครับ
ใครจะเป็นตัวแทนฝากถึงพี่น้องชาวไทยทั่วโลกด้วยว่า
ครับ ก็อยากจะบอก
ไม่เข้าปาก
ไม่เข้าปากจริง
ลงอีกลงอีกลงอีก
ไม่ก็อยากจะบอกว่าขนาดวันนี้วันแรก ๆ ยังสนุกขนาดนี้นะ แล้วเหลืออีกต้องเกือบเดือนจะสนุกขนาดไหนยังไงฝากรอติดตามพวกเราด้วย เพราะว่าปีนี้สนุกจริง Let your power begin ว้า เอาพลังมาจากไหน